วิ่งต่อไปครับ สวย เนี่ยไอ้สีแบบเนี้ย เอ้ากำลังจะพูดเลยว่าถ้าโดนจะตาย เออ ตายจริงด้วย <laughs> จะไปถึงนู่นเราก็ได้ประมาณอีก50 บาท คิดว่านะ ไม่ก็100อันนี้ผมเดานะ เดาล้วนๆ ไปเลย โอ้เก่งมาก แต่ละคน ฟึบวับก้าวตาย เราสับสนอะไรก่อน งง ไปครับ ฟึบ โอ้ตก ไม่ได้เลยแบบนี้ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะ แล้วก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Parkour Run นั่นเอง อันนี้ก็ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ map นี้เป็นด่านที่ต้องวิ่งนะ วิ่งไปถึงเส้นชัย แต่ดูเหมือนตอนนี้เพื่อนเราจะวิ่งไปถึงใกล้จะถึงกันแล้ว โดย map นี้จะไม่มีคนที่ได้ที่1ที่2นะครับ เขาจะจับเวลาแล้วก็ใครที่ไปถึงจุดปลายด่านก็จะได้เงินรางวัลไปนั่นเอง ซึ่งผมก็เล่นมาแล้ว แล้วผมลืมอัดอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ผมได้เงินมา150เหรียญ แล้วผมไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะ แต่ละอย่าง คือผมก็เพิ่งเข้าร้านค้าพร้อมกับคุณผู้ชมครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละอย่างมันดียังไงนะ ผมว่าจะเก็บเงินสัก500แล้วกัน เพื่อจะสุ่มกล่องบล็อกนะคุณผู้ชม เป้าหมายก็คือ500เหรียญ เราจะทำได้ แล้วเราจะสุ่มได้อะไร เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่น ผมก็ขอวิ่งก่อน แต่ดูเหมือนจะไม่ทันนะ100ไม่ใช่100 1 นาที 30 วินะ เอาไว้แค่นี้ก่อน เราไปเริ่มกันเกมหน้าดีกว่า โอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเกมกันอีกครั้งหนึ่งอู้แบบสวยมากเลยนะ ก็จะเป็นการวิ่ง อุ้ย เพื่อนตายเต็มเลย โอ้ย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 ใจเย็นก่อน เราต้องโดดขึ้น อ้าว เรียบร้อย โอ้โห มีแต่คนตาย <laughs> โอเค มา เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ชึบ โอ้ เร็วเร็วมาก เร็วมาก เอ้า อ๋อ เดี๋ยว ขอ control ดีๆแป๊บ นี่คนเป็นแมวสีขาวนั่น ช่างเก่งจริงๆ นี่เราไม่พลาดแล้ว เราไม่พลาดแล้ว เพราะเรารู้ไต่แล้วว่าต้องทำยังไงนะ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งต่อไป สวยครับ นี่ ชิวชิวไหมไม่รู้ ก็ยิ่งไปจุด checkpoint เราก็ยิ่งได้เงินเพิ่มนะ แต่ละสีจะมีบอกอยู่นะครับ สีไอ้เรืองแสงนี่คือถ้าเราโดนเราจะตายนะครับ เราห้ามโดนนะ เราต้องวิ่งไป ชึบ สวยสวย วิ่งต่อไปครับ แอนเฮ้ยนี่เรากำลังจะบอกเลยว่ามันสูงขนาดไหน หมดแล้วเหรอ อ๋อ นี่ มีทางให้ไปอยู่ต่ออยู่ก็ไม่ ก็ไม่บอกกัน ชึบ โอ้สีฟ้าเหรอ ทำอะไรต่อเนี่ยโดดอ๋อปีน ต้านกระแส วิ่งต่อไปครับ สวย เนี่ยไอ้สีแบบเนี้ยเอ้าก็เราจะพูดเลยว่าถ้าโดนจะตายตายจริงด้วย <laughs> ไปเลยครับ ไป ซืบ เอ๊ะอะไรอ่ะไอ้ขีดขีดข้างบนน่ะ ตรงที่เราตายเหรอ น่าจะบอกเรานะว่าตรงที่เราตายตรงนั้น เดี๋ยวเราผ่านมาได้แล้ว ตอนนี้เราได้ที่2แล้วเนี่ยแปลว่าแมปค่อนข้างที่จะยากอยู่หรือเปล่า คนถึงผ่านกันไม่ค่อยได้ โอเคเรามาถึงสีส้มแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โคตรสวยอลังการงานสร้าง ต่อไปครับ ชึบเอ็น อีก2นาทีผมว่าสบายกว่าจะถึงจุด อีกจุดหนึ่ง ไปครับตอนนี้เราได้เงินมา200แล้วนะ จะไปถึงนู่นเราก็ได้ประมาณอีก50บาทคิดว่านะไม่ก็100อันนี้ผมเดานะเดาล้วนๆ ไปครับ อุ้ยชิลมาก ท้ายๆนี่คือชิลเลยอะ ป้าไปเดี๋ยวก็ตกตาย ทำไปเล่นไป ชึบชึบ เสร็จแล้วป้าบนี่ไงล่ะเราได้100จริงด้วย ถ้าคิดว่าแบบนี้ผมว่าคิดตาหนึ่งได้จะ150ผมคิดว่าเราเล่นอีกประมาณ2ตา เราก็น่าจะได้500แล้วนะ โอเคเราไปเกมกันต่อไปเลยครับโอเคเกมกำลังจะจบลงแล้วครับ เกมต่อไปได้เริ่มขึ้นแล้วมา ดูเดือดดูเดือดสุดมัน ห้ามโดนห้ามโดนโดนคือตายนะครับโดนคือตาย อย่าโดนอย่าโดนสวย เอ๊ะอันนี้มันด่านเดิมไปะเนี่ย ไม่ใช่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ด่านเดิม อุ้ยอุ้ยตายเต็มเลยอะ อู้ตานี้มีแต่คนเก่งๆเอาตกตายอีกแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม เอ๊ะด่านเดิมปะเนี่ย แค่เปลี่ยนสีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่น่าใช่นะ หรือใช่วะคุณผู้ชมผมลืมแล้วอะ มันด่านเดิมหรือเปล่า ไปเลย โอ้เก่งมากแต่ละคนฟึบปั๊บอ้าวตาย ไม่เป็นไรเอาใหม่ โอ้ คนนั้นเก่งมากเลยหัวชมพู ปูมปูม ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบครับเกมนี้มันไม่ได้แข่งกันเอ้ยเกือบตก เอ้า เอ้ยผมตายได้ไงวะ อ้าวงงเลยช็อตนี้ ช็อตตะกี้ผมงงเลย ไปครับโอ้โหมีการด่ากันเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นมันแกล้งกันได้ด้วยเหรอด่านนี้ ไม่น่าใช่ ปืบปืบเขาหัวร้อนอะไรเนี่ย ผ่อนคลายสมองนิดหน่อยเอ้ยสีม่วงแล้วครับตอนนี้3 นาทีแล้วครับฟืบ สวยเลยครับวิ่งต่อไป เอ้ยดูเหมือนเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นด้วยนะ ปกติมันจะได้5 บาทแล้วก็10 บาทแล้วก็50หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้สังเกต ไปครับไปแต่ถ้าไปถึงนู่นแล้วมันได้150ก็แปลว่า มันต้องเป็นแบบนี้เอา โอ้ผมมาผิดทาง ใช่ไหมอ๋อไม่ผมมาถูกแล้ว อะไรวะเนี่ย เราสับสนอะไรก่อนงง ไปครับ ฟืบโอ้ตก ไม่ได้เลยแบบนี้ อ๋อจริงจังนิดหน่อยขอจริงจังหน่อย เราต้องคำนวณการโดดดีๆ แอน พอดีโดดก่อนกำหนดไงก็เลยเป็นอย่างนั้นนี่เราต้องโดดไปปลายไว้ โดดไปปลายเข้าไว้ นี่แล้วก็โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องตรงนี้ <laughs> ก็ชิวๆอะครับนี่ ก็ถือว่าไม่ได้อะไรนะ ถึงแล้วโอ้มีการวิ่งกลับมาด้วย เอาว่า ทำไมอะทำไมต้องวิ่งกลับมาด้วย เราไม่เข้าใจ เขาผ่านไม่ได้เหรอ ผ่านได้นี่ นี่ไง ก็ผ่านได้นี่ครับ อ๋อแต่เขาสามารถวิ่งกลับมาได้เหรอ โอเคเราได้มาอยู่351แปลว่าเราได้กำไรมาเดี๋ยวตาตะกี้เราได้250ใช่ปะอ๋อแปลว่า1ตามันจะบวกแค่100นะไม่ใช่ตาละ150อย่างนี้นี่เองเข้าใจละแต่ตานี้เราน่าจะได้เงิน200 102 บาท ขอเรียกว่าบาทแล้วกันนะ เพราะเราเป็นคนไทยยังไงล่ะนี่อยากได้ผ้าพันคอเขาอะครับเขาต้องเอามาจากไหนเอ้าเริ่มขึ้นแล้วเกมที่3ไปเลยครับ ฟืบ ฟืบ แล้วเราก็จะได้สุ่มกล่องกัน โอ้ย โอ้ตัวแรกเลย <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่โอ้โหถือว่าแมปใหม่เลยนะเนี่ย โอเคเอ้า เอ้ยทำไมตรงนี้ผมผ่านไม่ได้วะ มันเกิดอะไรขึ้นมันมี เอ้ยมันมีม้วนตัวด้วยทำไงก่อน อ๋อมันม้วนของมันเองมั้ง แต่ผมก็ได้อยู่ดีนะ เราคำนวณการโดดไม่ดีเลย ไปครับ นี่ชายชุดดำเอ้า เอาตรงนี้อีกแล้วเหรอ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องตรงนี้ว่าไงหัวชมพูแข่งกับเราอย่างนั้นเหรอเฮ้ หัวเอ้าตกซะงั้น ตกตรงที่ไม่เป็นไม่น่าตายอะครับ น่าจะแป้นหลุดหรือเปล่า กด spacebar ไม่ติดแล้วก็ไปเลยครับแมนตอนนี้เราได้เงินมา5 บาท แล้วก็ไปต่อไปอุ้ยตรงนี้หมุนด้วย ไม่เป็นไรไม่ได้กังวลชิวๆชิวๆชิวๆครับ ชิวๆเลยฟืบอึบ อู้สีม่วง หรือชมพู สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรเอ่ยม่วงหรือชมพูครับ เขาเรียกว่าชมพูแล้วกันนะ แต่มันก็อ้าว <laughs> โดดใส่ซะเต็มๆเลยนะ ไม่รู้เลยไงว่าตรงนั้นมันตายอ่ะ ไปครับ แอนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เส้นชัยไม่หนีไปไหน แล้วมันก็ไม่ได้แข่งกันด้วยเฟือบ เฟือบ สวยเลยสวยเลย สวยเลยเราจะขึ้นสีน้ำเงินแล้วนะ ว้าวอุ้ยสีน้ำเงินก็สวยนะเนี่ย สวยเลยอู้แสบตา มันช่างจ้าเสียเหลือเกิน ไปครับ เอาว่าไงหนูน้อยหมวกแดงเอา ท้วงหน่อยไม่ได้เอาเราก็ท้วงหน่อยไม่ได้ตายทันที ท้วงหน่อยไม่ได้เลย ท้วงทีคือ วิ่งหนีเราทันที นี่เขาเห็นเราเป็นอะไรวะเนี่ย ไปครับ วิ่งตามหนูน้อยหมวกแดงไป ปึ๊บ แอน โอ้สวยนะเนี่ยตรงโซนสีน้ำเงิน มาถึงสีฟ้าแล้วครับเอาอีก1 นาทีเอาใจเย็นก่อนเพื่อน ใจเย็นก่อนเพื่อนใจเย็นก่อน38 วิแล้วครับ เอ้ยทำไมเร็วจังอ่ะเอ้าอยู่เฉยๆก็บวกเวลาเป็น2 นาที ผมงง มีคนใช้เวลาเหรอ ไปเลยครับอะไรไม่รู้แต่ไปก่อน โอเคมาถึงแล้ว ป้าบ เออดูเหมือนแมวคนนี้เขาจะได้ที่1อีกแล้วอะหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้สังเกต เสร็จแล้วเอ้านี่เรา เราต้องขาดอีก50นะ เราต้องเริ่มเกมที่4สุดยอด เราก็ได้มา500แล้วนะ เรามาสุ่มกล่องกันเลยครับคุณผู้ชมเราจะได้อะไรเอ่ย สุ่มมันตรงนี้เลยแล้วกัน ชึบชึบชึบเอาแบบนี้เลยแบบนี้เลย มา เรามาสุ่มกล่องกัน กล่องไม้ด้วยได้อะไรเอ่ย โอ้วิ่งแล้วเป็นสีขาว นี่มัน โอ้ย อยู่ในระดับไม่ดีเลย เอาไม่มีสีขาวเลยอะ มันใส่ยังไงครับ อ๋อเนี่ยมันใส่ตรงนี้ไงอ๋อได้แล้วได้แล้ว อ๋อเป็นไงล่ะวิ่งเรามีสีแล้วเห็นไหม แต่เราไม่เป็นสีขาวอะไม่สวยเลย อยากได้สีอื่น สีอื่นก็ตั้งเยอะแยะทำไมต้องได้สีขาวด้วยเนี่ย ดูดิ โอ้ สีอื่นก็มีแต่ดันได้สีขาว มัน จิตใจเรามันสะอาดยังไงล่ะมันเลยให้สีขาวกับเรา <laughs> โอเค ผมว่าผมจะเก็บอีกสักกล่องก่อนนะแล้วก็มาสุ่มกันอีกครั้งว่าเราจะได้อะไรนะคุณผู้ชม โอเคเลยเราเจอกันตอนเราครบ500อีกครั้งนะ ไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มา471แล้วนะ ถ้าผมถึงเส้นชัยของ แมปนี้ผมก็จะสุ่มกล่องอีกครั้งหนึ่งให้คุณผู้ชมดูนะครับ ไปตอนนี้เรานำโด่งเลยนะ ไปครับแหมน มันช่างชิลเหลือเกิน โอเค เราได้500แล้วครับผม เรามาสุ่มกล่องกันเลยว่าเราจะได้อะไรนะ มา เปิดกล่องเอาสักวางเมาส์ตัว X ไปครับ ได้เลยครับ ป้าบได้สีฟ้า ไม่สวยเลย ไหนอะ โอ้ โอกาสแรอีพิกอะไรออกยากมากนะ ช่างมัน ไปครับนี่ได้สีฟ้าแล้ว โยโยเราสวยปะล่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับผม Tong RS ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย